จากการเติบโตมาในวงราชการแห่งพระองค์ท่านครับจากตำแหน่งพระยาเหล็กสู่ตำแหน่งพระยาตาก และขึ้นสู่ตำแหน่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จ พระเจ้ากรุงธนบุรีครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินอีกสักครั้งนะครับมา
กู พญาตาก ในเมื่อกูสิ้นกรุงศรีอยุธยาไปแล้ว กู จะไม่ยอมเสียลูกหลานและแผ่นดินของกู กูจะเอาของกูคืน กูยอมตกนรกเพื่อลูกหลานของกูฆ่ามัน
และเสียงปรบมือดังๆพร้อมกันอีกสักครั้งนะครับมา
ฝ่ายพระยาเหล็ก ทหารเอกแห่งกรุงศรี
จากตำแหน่งพระยาเหล็ก ตำแหน่งแรกของพระองค์ท่านสู่พระยาตากสู่พระยาวชิรปราการและขึ้นสู่ตำแหน่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เขานางบวชจนเป็นเหตุให้คิดเห็นแตกต่าง
กูจะสู้แม้นรู้โทษกูน้อยสู้ไม่ถอยแม้นชีวาดับสลายแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายกูสุดอายหากเสียทีไทยรีครอง เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งมาแล้ว อาวุธโบราณแต่การก่อนร่วมกันย้อนรำลึกใจฝึกฝนศาสตราวุธทุกเล่มเข้มดังคนบรรพชนให้ลูกหลานสืบสานแทนอาวุธที่เราใช้ในการแสดงนั้นเป็นอาวุธจริงทั้งหมดครับน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด แต่ความตั้งใจและความทุ่มเทของพระองค์ท่านในครานี้ไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ และเนตรวนซอโป รับบทโดยดรีมพุทธิพัฒน์ โตวิจิตรครับลูกหลานพ่อขุนรองรุ่นที่เจ็ดครับวันนี้ทำหน้าที่ไปคนละหน้าที่ หนึ่งผู้ลุกลานกับหนึ่งผู้ปกป้อง ถึงความแค้นที่คับแน่นอยู่ในอกถึงช้ำฟกร่างกายพอหายอยู่ แต่ช้ำใจกว่าจะหายนานพอดูจะได้รู้ว่าพวกกูคือคนไทย ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญจากสันดานเลือดนักสู้ผู้รักถิ่นกลายมาเป็นเมืองสยามนามแผ่นดิน เทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจ และรับบทพระราชมันครับนักรบจอมกระสันแห่งลุ่มน้ำอิราวดีครับปาล์มสามพลสงวนคำ ตัวตึง ยังไง ต้นแบบแห่งอารยธรรมที่แสนแปลกของพวกมัน เอาเฮ้ย เฮ้ยใครเห็นมั่ง
อะไรไม่บอกอะไรอ่ะไม่ตามคนเดียวไง
ใครเห็นจับตัวมาด้วย
ไอ้กี้ควายอยู่ไหนวะ ไอ้กี้
ไอ้สุกี้
ไอ้ควาย
เพิ่งได้รับตำแหน่งหมาดๆไปไหน
มึงแย่งตำแหน่งไปแต่มึงหนี
ด่าแต่ห้องเรียน
อะไรมึงสู้มันไม่ได้ไงไม่ใช่ มึงมาแย่งตำแหน่งกูแต่มึงหนีไปไอ้ควาย อุ้ย
ใครอย่าเพิ่งหมั่นไส้มันนะ
ไอ้พี่มาเดินผ่านพี่พี่ที่มันตกน้ำไม่ได้เนี่ย
พวกกูหมดละตรงเนี้ย
ทางไหนวะ
โดดน้ำอะไรเราไม่โดดแล้ว
เดี๋ยวไปยุมัน
อยากโดดอย่างเดียวเลย